วันนี้ไปทำหมูห่อใบชะพลูกันนะคะ เริ่มต้นด้วยใช้หมูประมาณสักสี่ร้อยกรัมนะคะ อันนี้พี่จะใส่พริกแกงประมาณหนึ่งขีด แล้วก็ใบโหระพาซอย ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ชามนี้พี่ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วพี่ก็จะใส่แป้งทอดกรอบ ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สามช้อนเล็กนี่จะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พี่ไม่ได้เตรียมช้อนเล็กไว้ ไม่ถึงช้อนโต๊ะดีนะคะ อย่าหวานมากเดี๋ยวทอดแล้วจะไม่อร่อย จากนั้นก็ ชูรสนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่มากอร่อยมากค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เวลาคลุกเคล้าไปขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่ใส่ถุงมือ แล้วก็จะมาใส่แป้งช่วงนี้นะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ คลุกเคล้าจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปให้ทุกคนใส่น้ำได้ค่ะ เพราะว่าไข่ไก่มันจะทำให้แห้ง ถ้ามันแห้งเกินไปเดี๋ยวเวลาทอดออกมาแล้วมันจะกระด้างนะคะ แต่ในกรณีนี้พี่ไม่ได้ใส่น้ำแล้วนะคะ ช่วงนี้พี่ก็จะใส่แป้งลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งมันแป้งโกกิ คือแป้งอะไรก็ได้ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมใบชะพลูกันเลยนะคะ ใบชะพลูพี่เลือกมาได้ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัดขั้วล้างให้เรียบร้อยเลย แล้วเอาไปลวกซะก่อนนะคะ ไปค่ะ ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ใบชะพลูสุกแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นไปห่อกันค่ะ จัดการห่อกันเลยนะคะ ค่อยๆห่อไปนี่ค่ะ ก็เอาหมูมาใส่ แล้วก็ห่อนะคะ ใครจะปิดหัวปิดท้ายก็ได้ แต่พี่ไม่ปิดหรอกเพราะว่าพี่ห่อไม่ค่อยเป็น พี่ห่อได้แค่นี้แหละ นี่นะคะ ห่อไปทั้งหมดเลยนะคะ ห่อให้หมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วไปเตรียมตัวทอดกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดตรงนี้เลย เรียบร้อยพร้อมทานแล้วนะคะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ